ลุงป้าให้โอกาสน่ะ
ย่าเอาอย่างนี้
ตั้งแต่แรกๆอืม
มี มีคอมเมนต์อะไรที่แบบว่านอกจากถ้าไม่เอาทัวร์ลงนะ
ไล่
นอกจากคำว่ามีทัวร์ลงแล้วเนี่ย มีคอมเมนต์อะไรที่เขาพูด ให้กำลังใจเราหรือที่สิ่งที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า เออ อ่านแล้วเราเราเราชื่นใจอะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นบ้าง นอกจากคำว่า
เขาก็บอกว่าให้กำลังใจย่า
ตำหนิ อืม
ให้กำลังใจย่านะอะไรบ้าง
ครับ
แต่ว่ามันมันไปไม่ได้แล้วน่ะคอมเมนต์นี้คือกินใจมากที่บอกไล่ย่าออกจากพื้นที่
อืม
อืม
อืม คือเหมือนกับมัน
เรา
มันฝังลงไปในความรู้สึกเราแล้ว
มัน เราอยู่กับ
ใช่
อ
ลุงกับป้ามาตั้งนานอืยู่ๆจะมาไล่พวกเรามันก็
ม
เนาะ
เออ
มันเจ็บ หนูก็คุยเรื่องนี้แหละคนเข้าดูหนูก็เยอะนะเมื่อกี้เนี่ยหนูก็คุยเรื่องนี้บ้าน
มันเจ็บตรงนี้แหละ อ่า
อืม
สีชมพูนี่แหละ
ใช่
ไม่ให้เราไปถ่ายได้ไง
แค่เราทำแค่นี้ทำไมต้องผิดมากมายถึงจะไล่เราออกจาก
เออ ใช่
อืมนี่แหละ
เขาก็ให้ไล่หนูลงเมื่อกี้เขาบอกว่า ถ้าป้าในบ้านพูดต่อไปจะไม่ติดตามแล้วดูดิ FC อะเราอธิบายให้เขาฟัง
ก็อยากให้ FC เข้าใจ
เขาก็
ก็อยากให้ FC เข้าใจเรา
เขาก็มีทั้งความดีความไม่ดีก็ต้องแยกแยะ นี่
มันผิดมากมายขนาดเลยเหมือนบ่าววัฒนาบอกว่ามันผิดมากขนาดนั้นเหรอยากแค่
ย่า ย่าชี้ ป้าที่บ้านไม่ได้หิวแสง ออกไปอยู่กับเขาเลย
เอาเหรอ อะไรนะ หิวแสง
หิวแสง
อ๋อโหแรงนะ
สามเท่าเนี่ย
ใช่
โหแรงนะคำว่าสามเท่าหิวแสงเนี่ย
อืม
โอ้ย FC เอ้ย
แต่แต่แต่ช่องป้าที่บ้านมีคนดูแค่สามพันสี่พันแต่ช่องย่ามันสามสี่หมื่น
อืม
ใช่
ทัวร์ก็ลงย่ามากกว่า
ตัวลงย่ามันหนักมากกว่าเพื่อนเลย
ก็ คืออย่างเงี้ย FC นะฮะ ในมุมมองส่วนตัวของเสือพาไปเนี่ยพี่เสือมองว่า อะไรก็ตามนะ ที่มันปรากฏอยู่ในสื่อโซเชียลทุกชนิดนะฮะ เราดูข่าวผ่าน Facebook ผ่าน YouTube นะครับ หรือนะในอดีตชาติอดีตกรเนี่ยฮะเราดูข่าวในทีวีเนี่ยนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราไม่ชอบละครเรื่องนี้
พูดเยอะไปก็โดนแต่ก็ไม่ชอบ
เราไม่ชอบรายการทีวีรายการนี้ เราไม่ชอบพิธีกรคนนี้ เราไม่ชอบดาราคนนี้ ฉันไม่ชอบข่าวช่องนี้ สิ่งที่เราทำได้ง่ายที่สุดเลยคือครับคืออะไรครับนะไม่ต้องไปดูนะอย่างสมมตินะ สมมติไปเจอพี่เสือคือ
อืม
FC คนหนึ่ง แล้วดูคลิปย่าอาชิมาถ่ายตรงนี้เนี่ยเนี่ยนะฮะพี่เสือไม่อยากดูไม่ชอบ พี่เสือก็จะเลื่อนผ่านนะฮะ
ใช่ไม่ต้องไปแยกแยะ
นี่คือสิ่งที่เราทำได้ง่ายที่สุดนะเราไม่ต้องเข้าไปดูนะฮะ
ชื่อใช่ย่าเลย
โดยที่เราไม่ต้องไปนะพาตัวเองเข้าไปดูแล้ว แสดงความรู้สึกเกลียดชังนะครับ ใส่ลงไปด้วยการพิมพ์คอมเมนต์ลงไปให้เขาเห็นนะฮะถามว่ามันเกิดประโยชน์อะไรนะ อย่างแรกเราต้องถามเลยนะว่า มันเกิดประโยชน์อะไรต่อคุณผู้ชมนะที่เข้าไปดูในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบนะฮะมันไม่มีเลยนะก็เลื่อนผ่านนะฮะมันทำได้แบบนั้นจริงๆนะฮะในมุมมองของพี่เสือที่เรียนสื่อสารมวลชนมานะฮะเราเลือกที่จะเสพสื่อเราเลือกที่จะดูได้นะฮะคืออาชีพยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับ มันเป็นอาชีพที่นะเรามีกล้องเพื่อไปถ่ายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น มันมีอาจจะมันมีบางคลิป มันมีบางหัวข้อมันมีบางนะเรื่องราวมันอาจจะไม่ถูกใจคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าอย่างว่าแหละ
โอ้ป้าจิ๊บ พูดถูกใจมากเลยนะคะพี่จิ๊บ
นะให้เลื่อนผ่านนะครับเลือกดูที่สิ่งที่เราชอบเถอะ แต่ไม่ต้องไปบอกว่านะฉันไม่ชอบเธอ ฉันเกลียดเธอ เธอออกไป ไม่ดูเธอแล้วไม่ติดตามเธอแล้ว อะไรอย่างเงี้ยมันมันบั่นทอนความรู้สึกของคนคนหนึ่ง โดยเฉพาะ สวที่อยู่กับลุงกับป้ามาสี่ปีนะฮะอย่างย่าคิดอย่างเงี้ยเนาะนะครับบางเรื่องบางราวก็นะมองข้ามนะครับให้อภัยหรือนะไม่ต้องดูสักคลิปสองคลิปก็ได้เนาะนะฮะอันนี้มุมมองส่วนตัวของเสือพาไปที่เรียนสื่อสารมวลชนมาเนาะนะฮะก็ขอให้กำลังใจย่าชิละกันนะฮะในฐานะที่แบบนะบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่กับย่ามาตั้งแต่นะแรกๆนะตั้งแต่สมัยเราไปเจอกันที่
กุกก็เอะอะไร
ไม่
ที่กรุงเทพ
อะไรตะวันนาเหรอ
กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ
ตะวันนาเหรอ
นี่เจอคนแรกเลย
เจอย่าเสือพาไปไปเจอที่ร้านอาหาร
ตอนนั้นสุเออ ตะวันนาเหรอ
ตอนนั้นลุงกับป้าไปล่องเรือ
เจอ ไปล่องเรือย่าก็ไป
เออ
ใช่
ด้วย
อ่า
เจอกันตรงวันนั้นแหละ
อืม
เจอเสือครั้งแรก
วันนั้นมีไปแค่สามช่องเนาะ
เสือยังไปซื้อยาเออใช่
อืม
ซื้อซื้อยาให้ย่าเมาเครื่อง
อ่าย่ากลัวเมาเครื่อง
เมาเครื่องขึ้นตอนไปย่าเซย่าลงเครื่องแล้วมันเดินไปไม่ถูกทางไปมาแล้วก็เลยเสือไปซื้อยาให้ตอนขากลับ
อืม นั่นแหละ ก็เลยวันที่มาส่งขึ้นเครื่องนั่นแหละ ก็เลยไปซื้อยาแก้เมาเครื่องให้
อ่า
คือตอนที่เราเจอกันในกรุงเทพนะพี่เสือก็เอาตรงๆเนาะเราก็มีโอกาสได้ฝากช่องกับย่านะครับ
อ่า
ฝากช่องกับอ่าพี่เหน่งเมเดนะฮะที่เขาไปกับนะลุงกับป้าตอนนั้นเนาะนะฮะ
ค่ะ อ่า
อืม
แล้วก็มีมีนิ่มเนาะนุ่มนิ่ม
นะครับ อ่ะเออนุ่มนิ่ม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 นะฮะ
นุ่มนิ่มไปด้วยกัน
อ่ะก็ขอให้กำลังใจย่านะนะครับ เดี๋ยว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 อ่ะเดินอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะกอดกันกอดกันกอดกันอ่านะสู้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 
อ่าดีแล้ว ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอเคนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ปฏิบัติได้ห้านาทีเอง
ขอบคุณทุกคน มา
ฮะ
มา
อ่ะมานั่งสามคนเอ้า
เป็นกำลังใจให้ มาป้าไทยบ้านเอิญอ่ะมาเออ
ก็เรียกตั้งนานไม่ออกมา
อ่ะเออ
ก็ยังผูกพันอยู่
อ่ะต่ออีกนิดหนึ่งของย่าจะได้ยาวๆเลยนะ
เป็นกำลังใจให้ย่า
อันนะอ่ะให้กำลังใจนะฮะย่าชีนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สมาคม สามสว
สามสว
หิวแสง
ก็ฝาก FC นะคะเป็นกำลังใจ้ให้กับสวด้วยนะคะ
โอ ย FC เอ้ยนะฮะยังไงก็
กดไลค์ ถ่ายภาพให้หน่อย
สามท่านเด้
นะ
ภาพนิ่ง
อย่าเพิ่งใจ
อนะคะกดไลค์ให้เรา
เสือ ภาพนิ่งภาพนิ่งกดภาพนิ่ง
ใจดำนะอย่าเพิ่ง
กดภาพนิ่งให้หน่อยเด้อ
ไร้น้ำใจแล้วกันนะอย่าว่า
กดภาพนิ่ง
ไม่ได้ว่า FC ไม่ไม่ได้ว่า FC ใจดำนะ
กดภาพนิ่ง
นะครับอ่ะกดนะยกมือยกมือ
สู้
เอ่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจร้ายนะฮะอย่าเพิ่งใจร้ายกับย่าเลยนะครับ คุณผู้ชมเนาะนะฮะ
กล้องของค่อยเห็นไหมเมื่อกี้
ก็ขอขอบคุณที่นะทุกท่านนะฮะยังคงติดตามนะฮะยังคงให้กำลังใจนะฮะพวกเราทุกคนที่เป็น
เห็น
YouTube อยู่กับลุงกับป้าเนาะนะฮะเราเหนื่อยเราลำบากเราเสียใจเราร้องไห้ เราผ่านวิกฤตการณ์ที่มันหนักหนามากกว่านี้นะไม่กี่ไม่รู้กี่เรื่องราวนะฮะเราก็ยังคงอยู่นะยังไม่ไปไหนนะฮะถึงแม้เราจะไม่เคยพูดคำว่า ไล่ก็ไม่ไป จะอยู่เป็นคนสุดท้าย อันนี้พวกเราไม่เคยพูดนะฮะ
อืม
แต่สิ่งที่เราพิสูจน์ให้เห็นคือเรายังคงอยู่นะฮะนะฮะอันนี้ขอความเมตตาขอความเห็นใจเนาะนะฮะ เล็กๆจาก FTPP ทั่วโลกด้วยนะครับผมนะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เอ่อรับชมให้กำลังใจพวกเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
ของของป้าที่บ้านเหลือยี่สิบวิ
เป็นไรไปหาต่อ
เออเดินตากฝนไปต่อ
ฝนตกชื่นฉ่ำอีกแล้ว พายุยังไม่หมด เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้วนะตีอ๋อนี่นะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ถ้าถ้า อ่า น้ำไหลมาจากข้างบนเนี่ยจะมีปลาวิ่งนะพอฟื้นเขาก็จะวิ่งจับปลาเนาะมาปีนี้ไม่มีปลาเลยนะคะปีน้ำก็จะนิ่งอยู่นะคะปีบุรีดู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 แบบนี้นี่นะคะ นี่คือมันอะไรเนี่ยอือหือเนี่ย เป็นมันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยนี่มันเป็นมันนี่
เป็นมันต้องเอาไปลงดิน
มันที่อร่อยอร่อยนะมันเนี้ย
ใช่มันมันที่ว่านึ่งแล้วอร่อยนะ
มันอะไรนะมัน
มันหัวขาวใช่ไหม
มันหัวเท่านี้เนี่ยนะหัว
ไม่ไม่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ใหญ่ๆนะเออ
เออ
นี่แหละ มันเป็นมันนะคะสิ
อ๋อมันจะมีเยื่อสีม่วงๆใช่ไหม
เออ
เออใช่
เออ
นี่เลย
ที่
นี่มันนี้
ค่ะ
เราหมก
แหละอร่อย
ไอ้ซี
หมกกินหน้าหนาว
เนี่ย
ที่ที่ที่มันจะเป็นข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 นเต็ม
นะ เรา
อันนี้มันมันขึ้นเองเหรอ
เลยนะ เอามาไม่ได้เอาไปลงดิน
เอ้า
อ๋อ
อันร่มเสือน่ะอยู่ อยู่ในโดมไม่ได้อยู่ไหนเนาะ
ใช่ใช่
นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะตีอย่าลืมกดไลค์
อยู่โดมอยู่โดม
กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ป้าดาทำอะไร